ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะฮะต้นไม้กำลังสวยงาม อันนี้ก็คือต้นส้มโอที่ผมตั้งใจปลูกมากเดี๋ยวจะอีกไม่นานก็จะได้กิน นะครับนี่ก็โอ้โหบ้านสวนเราโอเคบรรยากาศดีวันนี้ร่มรื่นมากนะครับป่ากล้วยป่านี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนนี่เป็นสวนทุเรียน ให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันไข่ไก่ นะครับอยู่ที่สวนนั่น ตอนนี้ก็อยู่ในเล้าไก่ ไก่ของเราเราเลี้ยงไว้กินไข่นะ พนักงานผลิตไข่เนี่ย แล้วก็มีไข่อยู่หลายๆฟองอยู่นะวันนี้ ไม่รู้จะได้กี่ฟองเนี่ย นี่3 ฟอง เราเก็บไข่นะลูกนะ มา ไป ทำงานแล้วพอ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้พ่อวันที่4นะ วันที่อะไรพ่อ คุณพ่อทำอะไรคุณแม่ มาดิมานี่ดิคุณแม่เดินกลับมานี่ดิ
แล้วคุณจะขี้แตก
อ้าว <laughs> อะไรคุณพ่อ จะไปสวนไหม บ้านสวน เหนื่อย ไม่ไป
ไม่
โอเค
ไปหรอกขี้เกียจไป
ไม่ไปขี้เกียจไป โอเคไม่ไปก็ไม่ไปเดี๋ยวผมไปให้อาหารไก่นะ โอเค เท่าไหร่แล้วปีนี้
70 กว่าแล้ว
70 กว่าเท่าไหร่
ไม่รู้74 75นี่แหละ
75 76ยัง
ไปแล้ว
โอเค อยู่นานๆต้องแข็งแรงนะออกกำลังกายนะโอ้เคไหมคุณแม่
โอ ย ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหว <laughs> โอเค วันนี้มาชัยภูมิ ถิ่นเก่า มาเจอ สาวสาวสาวแก่สาวแก่อยากเที่ยว ดูสาวแก่อยากเที่ยว เนี่ย ตัวแรกสมัยก่อนตายไปห้องดิ ไอ้อ้อย นี่นรกสวรรค์มีจริงเนี่ยอันแน่ในสวรรค์นี่นรกนี่นรก ป้ามองเธอมองหน่อยไอ้หนุ่ยเธอจะทำหัวล้านอยู่ทำไมวะ นี่นานๆมาเที่ยวที มาปล่อยแก ฮะ ชอบ เฮ้ยชนเพื่อนชน